การแก้ไขความยากจนของหลายประเทศเริ่มต้นจากการแก้ปัญหาด้านที่อยู่อาศัยก่อนเสมอ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีความเชื่อเช่นนั้น
บ้านนั้นเป็นสิ่งที่ผมถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดคนไทยทุกคนต้องมีบ้านที่มีคุณภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความมั่นคงปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินเป็นบ้านแห่งความรักความอบอุ่นเป็นบ้านแห่งความสุขวันนี้ผมยืนยันว่าผมจะทำให้คนไทยทุกคนมีบ้าน
หลังจากย้ายมาแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่านอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าห้องรู้สึกว่าเป็นกว้างแล้วก็เป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น หอพักที่นี่เนี่ยถูกใช้สำหรับคนพิการให้สามารถใช้จ่ายได้ถูกมากยิ่งขึ้นครับ ช่วยให้ประหยัดได้มากยิ่งขึ้น
ลมมันพัดพังค่ะ
ซ่อมเสร็จแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีอยู่สบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
และเพื่อเพิ่มช่องทางการขอรับบริการด้านที่อยู่อาศัย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดเว็บไซต์ ศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยแห่งชาติที่บูรณาการฐานข้อมูลด้านที่อยู่อาศัยในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ให้มีศักยภาพในการรองรับการเข้าถึงความต้องการ ครบทุกมิติ จากการสำรวจความต้องการเพื่อกำหนดเป้าหมายการแก้ปัญหาด้านที่อยู่อาศัยในปี 2565 ที่ทุกภาคส่วนจะต้องใช้สรรพกำลังจัดการให้สำเร็จจำนวน 303,773 ครัวเรือน เพื่อนำพาครัวเรือนไทยไปสู่คำว่า ทุกคนต้องมีบ้าน